มากก็ได้นะครับ
เปลี่ยนถ้าแบบมันจะดีอ่ะ
ภาพบรรยากาศ งานมั่น นะครับ
ขึ้นไปนั่งกันค่ะ ได้นะแอบพลอยเกสหนูหนีตาเขาหน่อย
นี่ครับจะขอลอง test ก่อน
เออ ตาไปนั่งตรงนั้นอ่ะ
โอเคทุกคนยิ้มมองกล้องนะจ๊ะหนึ่งสองสาม อ่า หลับตากันนะจ๊ะขอรูปหนึ่งจ้ะหนึ่งสองสาม อันนี้นะ โอเคจ้าหนึ่งสองสาม อ่า เริ่มได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เต้นเต้นเต้น เอาคุณย่าล่ะคุณย่าล่ะ คุณปู่คุณย่าพ่อตายังสาวๆอยู่เลย มีหลานในอุ้มไม่ไหวหรอ
แม่นั่งไกลกันเหลือเกิน
เออ ใช่
พี่กิวพี่กิวพับเพียบ
ไม่ได้แล้วตามแค่นั้นแหละพอแล้ว
เออ
แล้วให้ ให้
ให้อะไรอ่ะ
ให้เจ้าบ่าวขยับเข้ามา
ก็บอกขยับมานี้นะจ๊ะ
เออ มันจะอยู่
เดี๋ยวไปชี้กันนะ
เข้าไกลๆก็หน่อย
เดี๋ยวคนที่ขอนะวันนี้นะครับเดี๋ยวหนูสองคนนะคะเอาผัวพิงกันครับอ่า โอเคครับพ่อกับแม่ครับอย่าอย่ายอมครับเอาหัวพิงกันด้วยจ้ะ
เอาหัวพิงกัน
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ มองกันนะจ๊ะหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวคนนี้ขอชี้หาน้องหน่อยนะจ๊ะน้องสองคนอุ้ยใจเย็น น้องไม่ต้องเขินนะคนเยอะแยะลูกหนึ่งสองสาม อุ้ยแบบจับมือกันด้วยสิจับมือกันด้วยเออ ลูก โอเคครับอ่าขอบคุณจ๊ะมองหน้ากันด้วยลูกหนึ่งสองสาม อ่าพ่อแม่ชี้ชี้หาน้องเลยจ้ะขอชี้หาลูกหนึ่งจ้ะอ่า ชี้ได้แล้วชี้ได้แล้ว
เป็นพยานเหรอ
เป็นพยานเป็นพยาน หนึ่งสองสาม โอเคจ้า
เหมือนคนรุ่นเก่าๆสมัยก่อนเรากินข้าวก็ต้องนั่งพับเพียบ
คุณย่าไม่ไปนั่งกับหลานหลานเขยหลานสะใภ้นะ
พื้นที่ไม่พอ
ตรงที่ดูให้ผมแล้วว่า
มั่นแล้วเนาะ ขออนุญาตย่าเนาะ
แม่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 มาว่างไม่
ก็ต้องพากันไปอีกเนี่ยไปแต่งทางโน้นเหรอ
แม่แค่วางไว้เลยจ้า
เพราะว่า ให้ทางมีโอกาสไปเยี่ยมดองทางนู้นบ้าง ครั้งนี้มา
แกแค้นใช่ไหมมานี่
แก้แค้น
บ่ให้มันข้างเดียวกันไง
เดินไปแต่ง
ว่างแบบใหญ่สิเออเออเออ
ภาษาไทยไหนก็ได้ดอก เอาคนบ้านเดียวกันบ่เออเอาเอาเออเอา
ปีนี้ปีหน้า
ก็เนี่ยก็เนี่ยปีนี้
ปีไหน ปีหน้าเลย
ปีหน้านะ
แม่แม่ไม่ใช่ก็เป็น
เอาผู้ใดยัง
ผู้ใดใหญ่เป็น
เรื่องเลข
เอาไปเฮียนั่งไป
แม่แม่นั่งข้าง เฮ้ยเรียกจังได
ว่ามีไปนั่งข้าง
ก็มีนั่งข้างๆกับใหญ่
นั่นคือร่าง
นั่งเฮ็ดกันนั่งเฮ็ด
นั่งเฮ็ด
มันเป็นหัวหัน
บ่อันนี้อันนี้หางอันนี้หัวเด้
อ๋อมีใบเดียวอ๋อใบเดียวก็คิดดูเนาะ อันแม่ดองอยู่บ้านใดก่อนอยู่
อยู่อำนาจจ้ะ
โอ้ยมีความยินดีเนาะ
คือกันเนาะคือไอ้กิวคือแม่เนาะ
มีความภูมิใจแต่ว่าได้ ได้ร้านสะใภ้ ทางอีสานเขาอยู่
อันนี้อันนี้อันนี้มัน
ใจเย็นๆเด้ออันอันเท่าดองเด้อ ได้ลูกเคยมานี่โอ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆเย็นเย็นได้แท้ละลูกเคย
บอกไม่รีบหรอกเร็วหน่อยก็ดี โอ้ย ตั้งภาพเพียบ
อันเท่าดองนี่กับกอดคักแท้ๆหรอก ถ่ายรูปสวยๆบ้านนี้คนที่
โอเค ได้ยิ้มมันหวานเลยนะจ๊ะ
ลูกสาวผู้เมีย
สาม โอเคขอรูปนึงนะจ๊ะ
เราเราทั้ง
ยิ้มเยอะๆจ้ะ
ทางดอกไม่ย่ายเพิ่นนะ
สองสามอ่าเดี๋ยวคราวนี้ขอชี้หาสินสอดอย่างนี้หน่อยนะจ๊ะอ่าชี้ชี้เลยอย่างนี้เออ ยิ้มเยอะๆจ้ะหนึ่งสองสาม
ถ่ายวิดีโอลง
โอ้โห สาวๆนี่สวยแน่นอน อีกรูปนะจ๊ะ โอเคจ้าหนึ่งสองสาม
กล่องคืองามแท้
อีกรูปนะจ๊ะหนึ่งสองสาม โอเคจ้า
แดงเลยปั๊บ
ไม่เตียงว่าเลยไม่เตียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไส้สวมยาย ไอ้นี่ยายผิดไปใส่นอก มาส่งมานี่ละมาอีหลานลูกไอ้ไอ้น้องสาวมาน้องสาวมานี่ ลูกนิ่งแก้วมานี่ เออมาส่งแหวนให้ ให้พี่ชายเออให้พี่ชายพี่ชายไอ้ส่งให้ให้พี่นางเออพี่สะใภ้เอออ่ะเป็นคนส่ง
อ่า
อ่า
หนึ่งนะเรามองกล้องพี่ด้วยนะคะ
จับแหวนให้จับแหวนให้จับแหวนจับแหวน
อ่า ปึ๊บมองมองกล้องพี่ด้วยจ้ะโอเค อ่าหนึ่งสองสาม ขอรูปมึงนะคะแป๊บนึงนะลูกหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ไอ้สวมแล้วก็ไหว
มือไม้สั่น
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรบกวนออกก่อนแป๊บนึง
มือไม้สั่น อย่าเขิน
แม่เขาจะสวมแหวนให้ลูกสาวเออสวมลูกเขย เออ มื่อนี้แม่เขายิ้ม
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็ได้จ้ะเดี๋ยวแม่ออกมาก่อนก็ได้ครับ
เอาเอา
ไม่ ต้องมีคนอยู่ด้วยจ้ะ มองกล้องพี่ก่อนนะคะลูกหนึ่งสองสาม ขอรูปนะคะหนึ่งสองสาม
เปิดในตู้นี้ตู้ปิดเนี่ย
อ่ามองหน้ากันรูปหนึ่งค่ะลูกหนึ่งสองสาม
อย่ามองอย่ามอง
ขอรูปหนึ่งจ้า
มองจะเข่ากัน
หนึ่งสองสามโอเคค่ะแหวนนี้แหวนคุณหนูค่ะ
ครับเนาะ
เราก็ตัวสูง แป๊บๆนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ เดี๋ยวแม่จ๋าเดี๋ยวแม่เหยียบออกให้หนูก่อนนะจ๊ะ
ข้ามข้ามเขา
ออกออกอีกจ้ะแม่ แล้วเหยียบมาอยู่หลังพรมเลยจ้ะ
ไปก่อนเด้อเอาแหวน
วันนี้ส่วนเกิน
อ่า วาดสวยๆเลยนะจ๊ะรูปนี้จะมีแค่รูปเดียวจ้าอ่า
รูปเดียวในชีวิตของเจ้าบ่าวนะ
ใช่แล้วจ้า
เลยแล้วก็จะไม่เจออีกเลย
เอา ได้ได้ได้จ้ะ อุ้ยระวังนะคะแน่นละจ้าค้างไว้ก่อนนะลูกหนึ่งสองสาม อ่าเจ้าบ่าวสาวมองกล้องพี่หน่อยค่ะลูกหนึ่งสองสาม
หลังจากนี้
ค้างไว้นะลูก
ไม่มีสิทธิ์พูด
อีกรูปหนึ่งลูกเหมือนเดิมอ่า ค้างไว้ก่อนนะจ๊ะเออ มองกล้องพี่หน่อยลูกหันมาค่ะสวยลูกหนึ่งสองสามโอ้โห ยิ้มแย้มแฉ่งเลยเจ้าบ่าว
อะไรนะ
เจ้าบ่าว
คุณน้าหน่อยคุณน้าไปนั่งเลย
เออ
อายตัว
เออ
จะวิ่งไปไหน
อาอาคุณเอออาอาอา ไหว้ไหว้ไหว้ยังไปนั่งนู้น
อามีนมี อุ้ยตายเอามานี่มา
ไปเอาหยิบขึ้นมาทำอย่างนี้ให้พี่นะคะลูกเอาออกมาเลยค่ะเอาออกมาเลยเอาอะไรมาเลย
มาหาทวดมา มานี่มาหาทวด อืม
เอออ่าแล้วทำแบบมินิมาร์ทนี่ยิ้มมาอีกลูกยิ้มมาอีก
ทำไมอ่ะ หาทวด
แล้วเนื้อค่ะ หนึ่งสองสามเจ้าบ่าวชี้ให้พี่หน่อยค่ะ
อืม
สวยหนึ่ง หนึ่งสองสามขอรูปมึงนะอ่าหนูเอา mini heart ลงลูก หนึ่งสองสามอ่าเจ้าบ่าวชี้เจ้าบ่าวชี้ หนึ่งสองสามรูปนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะอ่าสวมได้เลย
ไม่ต้องเขียนไกล
มีขีดกลายด้วยอ่าช้าๆลูกช้าๆก่อนนะคะ หันมองกล้องหน่อยค่ะสวยหนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม โอเคช้าๆนะช้าๆ หนึ่งสองสามหล่อครับ โอเค มองกล้องนะจ๊ะ ยาย่ายิ้มเยอะๆนะจ๊ะเออหนึ่งสองสาม อืมน่ารักขอรูปหนึ่งจ้ะหนึ่งสองสาม มองหน้ากันหน่อยลูกโอ้โหไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคนเยอะแยะคนเยอะแยะ หนึ่งสองสามเอาหน้าใกล้กันอีกค่ะเอาหน้าใกล้กันอีกใกล้กันอีก
ไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ติดชุดไม่เป็นไรหนึ่งสองสาม
ไปไม่ได้เจ้าบ่าวก็ก้มลงไปเลยหอม
กระเป๋าก้มเลยลูก
แม่เฒ่าจะให้หอมบ่อยู่
เอามาลงจ้า
ขออนุญาตก็เฒ่าก็แม่เฒ่า แม่เฒ่าจัดให้ให้ลูกเนี่ย แม่ยาย แม่ยายปลื้มใจจนไปว่าเป็นเนี่ย ไปว่าเป็นเนี่ยแม่ยายมันปลื้มใจตื้นตันหลาย เออว่าต้องตื้นตันจักจักจักจิตใจเราอยู่แล้วตื้นตันแบบว่าเราภูมิใจนะเออดีใจเนาะ
เอ๊ะอย่างแล้ว
ดองก็อยู่ละเอียดคุณละเออมันมาเห็นงานระยองซื่อ
พี่กับพ่อใส่คนละอย่างรู้รองเท้าอ่ะ
ไหว้สวยๆสิ
อะไรยังไง
ข้อมือ
ข้อมือได้เลยค่ะ
ใส่ให้เสร็จก่อนแล้ว
มันมีเนื้อฝา
ยังเราใส่ยังไม่หมดอ๋อถึงไม่ได้
ลูกไอ้ดอมเขาก็เดินเก่งแล้ว บอกอยู่ว่าพี่กับพ่อใส่ไม่เหมือนกัน
หมุนหน้าเขาหาเขาแล้วก็ไหว้ ลงหัวตะขอลงเออ
ไปดูน้อง
อ่า
ดูน้องนี่
ค้างไว้ก่อนนะลูกค้างไว้ก่อนค่ะหนึ่งสองสามโอ้โหหนึ่งแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามหันมองกล้องรูปหนึ่งค่ะหนึ่งโอ้โหหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะพี่ขอกล้องนี้ด้วย หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
อ่าอ่ะ นี่
หนูอยู่ข้างๆได้เลยค่ะแล้วก็
ให้คุณย่าให้คุณย่า กลับก่อนอืม
ครับอ่า ได้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
กลับตักก็ได้ลูกครับ
กลับตักเลยกลับตัก
กลับตักไปกลับตัก
กลับตักเลย ขึ้นด้วยอ่า
โอเคครับอวยพรได้จ้า อ่า
เอา
บอกเขาไม่เคยตีกันนะลูกลูกหลานเขาก็ไม่
หน่อยก็เบากันไปเออเล่นพูดแล้ว
เหมือนพี่น้องพี่น้องเขามาถ่าย
คุณย่าสิ ไว้ถ่ายรูปก่อนนะ
พอใจกันเดินหนีไปแค่นั้นจบ
คุณย่าคุณย่าคุณย่าให้ถ่ายรูปเนาะ
เราเข้าบัตรไม่ไม่ร่วมญาติไทยลูกเข้า
เราเห็นเรามา ได้ ไม่ถ่ายช้อนไม่ได้
มานั่งนี้ก็ได้ลูกมา
เล็กเห็นแฟดปะเห็นแฟดปะไปอยู่นู้น
มานี่
พี่ทำอะไรให้ดู
ไป
ไปดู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  เดี๋ยวมองกล้องก่อนนะจ๊ะหนึ่งสองสาม อ๋อไม่เห็นหน้าข้างหลังนะครับ ยืนยืนได้นะจ๊ะ
กี้กี้เอาเอาเอาโทรศัพท์ไปใส่แม่
อ่าทุกคนหนึ่งสองสาม mini heart นะครับ นิ่งไป โอเคจ้าหนึ่งสองสาม เอารูปหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งสองสาม พี่หาจะว่าเจ้าสาวนะจ๊ะ
คิวพ่อร้องไห้แล้วคิว คิวพ่อร้องไห้
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะจ๊ะโอเคหนึ่งสองสาม โอ้โอ้เปิดฟันแม่เปิดฟันเปิดฟัน โอ้ปวดฟันจังเลยหนึ่งสองสามอ้าวขอรูปนะจ๊ะหนึ่งสองสาม อันนี้ด้วย I love you ครับ อ่า จะมีเยอะจ้ะแม่อย่างนี้คาราบาวจ้ะ โอเค มองลงนะจ๊ะหนึ่งสองสาม โอ้ยอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม อีกรูปนะจ๊ะหนึ่งสองสาม โอเคครับอ่าถ่ายต่อถ่ายอีกได้จ้า